เนี่ยมันดีจังนี่วะ
เฮ้ย ฉันกลับมาที่นี่อีกแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยดีจัง
เฮ้ยหวัดดีพี่ต้า
เฮ้ยนี่เรากลับมาติดคุกกันอีกแล้วเหรอ
ใช่ เรากลับมาติดคุกกันอีกแล้ว แล้วทำไมพี่ต้าถึงติดคุกล่ะ
อ๋อคือพี่อ่ะแบตเตอรี่จะหมดพี่เลยเข้าไปขโมยถ่านจากเซเว่นพี่เลยโดนจับน่ะดีจังเป็นไรติดคุกเหรอ
พี่พี่ต้าติดคุกเพราะว่าพี่ไปเอาแบตแบตเตอรี่มาใช่ไหมเพราะว่าพี่เป็นหุ่นยนต์เหรอ
ใช่ดีจังอ่ะไปไปโดนอะไรมา
เพราะว่าหนูอะไปโรงเรียนตอนตี เอ้ยไปโรงเรียนตอนตีสองครูก็เลยด่าแล้วก็เลยติดคุก
ใช่ตีสองคือโคตรเช้านะ
แต่ว่าเขาไม่ไปกันเวลานั้น
อืม
แล้วตอนนี้คือเราจะต้องแหกคุกกันใช่ไหม
โอเค
ต้องพูดต้องพูดเบาๆนะ
ไป
เพราะว่าผู้คุมมันอยู่ข้างหน้าตำรวจเนี่ย
โอเคเนี่ย
โอ้มา
เพื่อนเปิดประตูให้ไว้ให้เราเนี่ย
มาเป็นครอบครัวเลย เฮ้ยระวัง เราต้องมาทางนี้
แอบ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 ใช่เหรอ
เราค่อยกระโดดไป ใช่ใช่ใช่เบาๆเบาๆ
โหดไปเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากดกดนี้ก่อน เฮ้ย มันเปิดให้เราแล้วเหรอ มันมาได้ไงเนี่ย
ไอ้เพื่อนเมียไอ้เพื่อนคนเนี้ย
คนเนี้ยเหรอ
หนึ่งหนึ่งสองสามอะไรอ่ะหนึ่งหนึ่ง
คนที่เขา คนที่เขา
หนึ่งสองสามบิ๊กสี่เก้าเขาเปิดให้เราอ่ะเอ้ย
อืม คนที่เขาแหกคุกมากับเราใช่ไหมเนี่ย
เออเอ้ยตก
เฮ้ย เอ้าแล้วพี่ตกพี่ไปตรงนั้นได้ไงอ่ะ
พี่เป็นหุ่นยนต์ไง
อ๋อ
จำไม่ได้แล้วคราวนี้เราพี่ก็ตก
โทษตรงนี้จัง stop คลิปเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดตุยนะ พี่พี่ตาเป็นหุ่นยนต์ก็เลยไม่เป็นไรเหรอ
เออที่พี่ที่พี่ไม่ตุยอ่ะก็เพราะว่าพี่อ่ะ
ตอนนี้จัง stop ไปนะทีหลังทีหลังไม่ต้องถามแล้วนะเพราะว่าจังรู้สึกว่าทุเรศแล้ว
ก็ อืม
มันเริ่มไม่เหมือนจริงแล้ว
ทำไมอะ
แบบตกแล้วไม่ต้องถามหรอกโอเคว่าจังถามเองจังขอโทษ ดูทุเรศอะ
ก็ไม่เป็นหุ่นยนต์ไงพี่เลยไม่เป็นไรไป
อืมไปขึ้นบันได โหบันไดใหญ่มากอะอุ้ยพี่ พี่ลอดช่องมาเลยเหรอ
ใช่ไม่ใช่พี่เปิดสิ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ
อะไร
สีเขียวเมื่อกี้เนี่ย
ใช่เหรอไม่เห็น
พี่ต้าก็พี่ต้าหันหลังอยู่ไงตอนนี้พี่ต้าเข้ามา มองหน้าฉัน
อ๋อพี่ไม่เห็นพี่หันหลังอยู่
อะไรนะพี่ต้า
พี่หันหลังอยู่พี่เลยไม่เห็น
อ๋อ ตำรวจสีเขียวอะเหรอ
อืม
ตึ๊บ น่ากลัวมากแล้วนะ อุ้ยเจ็บ น่ากลัวมากตำรวจสีเขียว อุ้ยต้องรีบไปต้องรีบไปอ่ะ
เฮ้ย
มันมาแล้ว มาเร็วพี่ต้า ตำรวจสีเขียวน่ากลัวมาก อะไรอ่ะ ต้องหาจอบ
นี่พวกพวก
ไม่ใช่จอบเหรอ
พวกพวก
ขุดขุดขุด
ขุดขุดรัวรัวขุดรัวรัว
ขุดรัวๆขุดรัวๆขุดรัวๆโอ้
นี่มันเลเซอร์ตุ๊ด
โอ้ เลเซอร์งั้นเหรอ
<laughs> เลเซอร์
เลเซอร์โอ้ โอ้ว้า
นี่ตำรวจเขียวอ่ะ
วิ
นี่ตำรวจเขียว วันนี้ จังวันนี้แล้วเจอตำรวจเขียวแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง ไหนไหนเฮ้ยตำรวจสีเขียวต้องกดปุ่มเหรอ ปุ่มปุ่ม อุ้ยมันมาแล้ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอุ้ยตำรวจสีเขียวมองหน้าเราแล้วโอ้
เฮ้ยมันกระโดดไม่ถึงไอ้
บ๊ายบายนะตำรวจสีเขียวอันนี้คือน่าจะเป็นพ่อมันแน่เลยอ่ะ
เอ้ยฉันไม่ตุยง่ายๆหรอกไอ้ตูดเขียว
ใช่ใช่
ไอ้ตูดเขียว
โอ้โห หนักกว่าตาย
ทำไมอะไอ้ไอ้ตูดเขียว
คำว่าตายพอได้แต่ตูดไม่ได้
อยากพูดด้วย เฮ้ย
เฮ้ย
นายเป็นใครเนี่ย
วันนั้นน่าจะเป็นพ่อแน่เลย
จะมาดูนี่ก่อนใครไม่รู้
เฮ้ยเป็นหุ่นแน่เลยเป็นแบบ
อ๋อไม่ใช่ นั่นแหละ
แบบลูกโป่งยักษ์ยักษ์โอ้ยมันมาแล้ว อุ้ย ต้องทำไงน่ะต้องออกไปเหรอไป
ฮุบไป มันมาแล้วมันมันมาเป็นแก๊งมันมาเป็นแก๊ง
ค่ะเฮ้ยมันมาเป็นครอบครัวเลย ครอบครัวไม่ใช่เหรอ
มันขึ้นมาได้
มันขึ้นมาได้เหรอ
สดชื่นขึ้นเยอะเลย
วิ่งหนีวิ่งหนี
มันมาเป็นครอบครัวเลย มันมาเป็นครอบครัวเลย
แกตัวใหญ่แกเข้ามาไม่ได้หรอก
บ๊ายบายนะเจ้าครอบครัว
นี่จะมานั่งอะไรนั่งนานแล้วนะ
ครอบครัวไม่เก่ง
เขามานั่งวัดโซฟาอยู่
มีเหรียญด้วยเฮ้ยเก็บ
กำลังดูว่าเอา
เก็บ
วัดยังไง
ได้ไหม
เก็บเก็บเก็บ
เหรอไม่เห็นจะเอาอะไรวัดเลยนอน
เอ้ยจะ
เนี่ยเทวัดฝานี่มา
ที่ที่เด้งที่เด้งดึง
ถ่ายขนาดอยู่ที่ คือ
อุ้ยอันนี้แทมโบลีนเหรอ
เอ้ยมีเสียงด้วยฉันไม่ได้เปิดเสียง
เปิดแอร์ก่อนนะเพราะว่าอะไรป่ะเดี๋ยวลูกจะมาร้องไห้ดราม่า
ร้องไห้ก็เหรอ
อัดคลิป
ว่า
อัดคลิปอยู่
โอ้ยต้องถ่ายใหม่เลยพูดแทรกทำไมตั้งไม่ได้ตัดด้วย
เอองั้นไม่เปิดแอร์ก็ได้อะ
อ่ะขอโทษ
ขอโทษ ขอโทษไม่ได้ร้องไห้จริงนะครับเป็นแค่บทละครที่แม่ละ
เมื่อกี้นี้มีเสียงรบกวนนะคะก็ไปเล่นกันต่อ
เมื่อกี้ไม่ใช่ครับเป็นเสียง เอ ไอ ของผมนะครับ
ก็ แล้วพี่ตาพูดกับใคร
เป็นบั๊ก บั๊กในหูฟังครับ ดึงลง
มันเนียนหน่อยดิ
เดินมาได้ เฮ้ยเจอไอ้พวกนี้
เฮ้ย ตำรวจเขียวมันว่ายน้ำอยู่ตรงกฎนั้นเหรอ
เออดูนี่สิเขาเขาน่าจะติดอยู่ที่นี่นานแล้วแหละหุ่นตัวคนเนี้ย
น่ากลัวมาก อ๋อ อะไรอ่ะ อ๋อ เราไปทางนี้กันก่อนอันนี้ปุ่มอะไรอ่ะ
กดดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
จังเปิดจังเปิดเสียงดังสิ
วิ่งวิ่งไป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 วิ่ง
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ
วิ่งไป
ว้า โอ้โหน่ากลัวมาก ว้ายตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้ตำรวจเขียวอีกแล้ว
ตำรวจเขียวงั้นเหรอ
อย่าเข้าไปใกล้นะเดี๋ยวมัน ทำร้ายเรา
จะต้องไปทางไหนน่ะ
ทำร้ายเราไม่ได้หรอก
เก็บเหรียญก่อน เพราะเราเป็นอย่างนี้แหละเราเลยมาติดคุกอ่ะเพราะเราเป็นคนขี้ขโมยอย่างเงี้ยผลักผลักผลักช่วยกันผลักช่วยกันผลัก
ไม่ เอ้ยเราออกมาข้างนอกได้แล้ว
อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะหมาที่ตำรวจเลี้ยงไว้เหรอ
อืม
เราต้องรีบวิ่งไปปะ
เนี่ยเหรียญก่อน
เราต้องรีบวิ่งไปเหรอ
โอเคพอไหม
ไปก่อนเลย
Yeah you and me
ว้าย
กระโดดลงแบบดิจิตอลกระโดดลงแบบดิจิตอลกระโดดลงแบบดิจิตอล
ว้า ว้า ว้า
กระโดดลงแบบดิจิตอลเฮ้ยตำรวจ
เกือบตุยเกือบตุย
ตำรวจมาสองคนตำรวจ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 โตเยดีรันเยดีรันเย้
เกือบตุย โอ้โหเกือบตุย หมาตัวใหญ่ครั้งสุดท้ายมองไม่เห็นเลยเกือบตุย
ไอไอหมาไอหมาตัวที่มันเป็นสองหัว
เออหมาตัวใหญ่น่ากลัวมากมองไม่เห็นเลย
โคตรโหด มองเราไม่เห็นอยู่หันมาตกใจวิ่งหนีเลย
อันนี้อะไรน่ะ แช่น้ำงั้นเหรอ อันนี้ที่เป็น
หุ่น
ไม่เออจริงด้วยจริงด้วยเขาเป็นหุ่น กระโดด กระโดดโอ้ อุ๊ยเจ็บจัง กดปุ่ม โอ้โหเจ๋งมาก อืม อุ๊ยเรามาไกลแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
อันนี้คืออะไรน่ะกระโดดขึ้นไป ว้าว ว้ายว้ายตัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ไอ้นักโทษคนนั้นแน่เลยที่มันติดอยู่ในท่ออะ
โหตกใจมากเลยอ่ะ
ไอ้นักโทษคนนั้นแน่เลยที่มันติดอยู่ในท่ออะจำได้ไหม
เขาเป็นหุ่นไม่ใช่เหรอหรือว่าในนั้นมันมีตัวอะไรอยู่น่ะอย่าพูดเลย
อุ้ยเห็นตัวเล่นได้ไหม
อย่าพูดเลยฉันเริ่มกลัวแล้วอันนี้เป็นหุ่นใช่ไหมเนี่ย
หุ่นแน่เลยหุ่นเหล็ก
อืมอย่าพูดเลย ฉันไม่รู้ว่ามีตัวอะไรอยู่ในนั้นฉันเริ่มกลัวแล้วกับคุกแห่งนี้อาจจะไม่ได้มีแค่เราติดอยู่ในนี้ก็ได้ อุ้ย
อะไรมันเข้าอยู่ในท่ออะ
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรน่ะ เหมือนหน้าพี่ตาเลย
ไม่ใช้เป็นหน้าไม่ใช้เป็นหุ่นยนต์หัวหน้าดูเหมือนดีจังมากกว่า หน้าโซทเรส
เฮ้ย
พูดเล่นพูดเล่น
เองจะทำให้มันฮาเหมือนตอนตอร์ปิโด
พูดเล่น อืม <laughs> ไอ้มันไม่เหมือนฉันสักหน่อยเอ้ยฉันเป็นหุ่นยนต์
เลเซอร์งั้นเหรอ ไปโอ้ my god
เลเซอร์มันเลเซอร์ เฮ้ยนี่มันเลเซอร์ย่างไก่หรือเปล่า
เราต้องหยิบบันไดงั้นเหรอ
เธอเธอนี่มันเลเซอร์ย่างไก่
ฉันไม่รู้เหมือนกัน หยิบบันไดด้วยนะเธอ โอ้เหมือนเขาเตรียมมาให้เราเลยเขามีลูกศรให้เราอุ้ยผัก
กดไปพลังเอ้ย
มีลูกบาสด้วยอ่ะโอ้โหน่าเล่นจังดวนใหญ่มากเลยอ่ะอันใหญ่อันใหญ่กว่าตัวฉันอีกอ่ะใหญ่กว่าหน้าฉันอีกมาดูสิ
เฮ้ยเธอช่วยด้วยฉันไปไม่ได้เนี่ยมันบั๊กอะไรไม่รู้เนี่ย
ใหญ่กว่าหน้าฉันอีก อะไรอ่ะ
บั๊กอะไรไม่รู้โอเคไปได้แล้ว
เฮ้ยมาเร็วเนี่ยลูกบาสใหญ่กว่าหน้าฉันอีก
อือหือ หุ่นอีกแล้วไม่
มีหุ่นอีกแล้ว
ทำไมลงพักนี้เขามีหุ่นเยอะจัง
ปะอุ้ยเสียงใครหลับอ่ะ โอ้โหนี่มันลองลูกบาสจริงๆด้วยมีหุ่นแต่อุ้ยอันนี้ไม่ใช่หุ่นอันนี้เป็น
อ๋ออย่าโดนลูกบาสเนี่ยมันจะมาฆ่าเราแน่เลย
อ้าว อุ้ยฉันฉันไม่รู้เออ
ไม่ใช่ใช่ปะ ไม่ไม่เห็นแล้วไม่ไม่ไม่ ไม่ เออฉันโดนปล่อยลงมาจากโรงยำ
ฉันก็ว่าอยู่มันมีฉันก็ว่าอยู่มันมีลูกบาสตรงนี้
โอ้ย รู้แล้วทำไมลูกบาศก์ถึงใหญ่กว่าหัวเรารู้
เฮ้ยเธอต้องเบาๆนะต้องเบา
ใช่ไหมทำไมลูกบาศก์ถึงใหญ่กว่าหัวเราก็เพราะดูผู้คุมสีมันตัวใหญ่มากเลยนะ
ๆอ๋อ อันนี้น่าจะเป็นคนครูสอนเล่นลูกบาสส่วนข้างบน น่าจะเป็นหุ่น
หุ่นซับดอยไม้ไซม์ตอย
อืม
<laughs> เข้าใจ
เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำมันเหรอเนี่ย โอ้ขอส่องกระจกหน่อยนะกันไม่ได้เจอหน้าตัวเองนานเลย ไปกันดีกว่าฉันรำคาญเสียงแล้วเฮ้ยเราลองเปิดประตูกันไหม
ไม่ใช่สุด อะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ปะแจ
ประแจงั้นเหรอฝั่งนี้ล่ะ อาจจะมีคนก็ได้
อ้า อีกแล้วมันอีกแล้ว
ว้าย อุ้ยอะไรอ่ะ ใครอ่ะ
อ๋ออ๋อมันอายเราไปเปิดไปดูมันอ่ะ
อ๋อมันอายอ่ะอ่ะ ว้าว
ใช่สีแดงแดง อ๋อเราทุบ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 ไป
โอ้ยมันระเบิดเลย มันระเบิดเลย
เราทุบอย่างโหด อ๋อแผ่นเหล็กมาวาง
เอ้า ตก
อ๋อแผ่นเหล็กมาวางอย่างนี้แล้วก็ทิ้งเอาตก
ที่แหละ ไปแล้ว
เหมือนกันเหรอ
หูดีที่สุดเลยนะ เออที่มาถามคนอื่นเขา
คราวนี้แหละไม่ตกแย่ไม่ตกแล้ว
ใครบังคับให้นั่งอีกมุมหนึ่ง
เอาอันเดียวไปเลยไหมอันเดียวจบๆเลยอันเดียว
ไปกันต่อ ใช่จะเอาอันเดียวจบๆมา
ที่
ย่าเอ้าไม่นะ
โซฟา
ฮันดิ้งรู้สึก
ดี ยังไงดีเดี๋ยวจังต้องตายใช่ไหม
เดี๋ยวดูเขาไปแล้วกัน เฮ้ยนี่ไม่วอเขาไม่ได้
งานเดินไม่ใช้ได้
แต่ว่าพอไปร้านอื่นอะมันไม่มี สี
เห็นไหมเอาหลายอันอ่ะอันเดียวเราไม่ไหวอ่ะ
หาไม่เจอมันก็เลย
อยู่ในตะกร้า
ก็ได้
เออ ลึกแล้ว เธอเรียกอะไรไว้เยอะเต็มไปหมด
เอ้ยไม่ได้อ่ะ
โอ้ย หัวร้อนอ่ะ
ล่าสุด
เกมหัว
หัวร้อนอ่ะ เยี่ยมกากากแต่หัวร้อน
เฮ้ยอยู่ไม่ได้คำอย่าพูดคำว่าอย่าพูดคำว่ากาก
อืมเกมเด็กน้อยใช่ไหม
เออ
ว่าคือแบบ
เธอโดนปะเนี่ย
โดนโดน หาไม่เจอ ไปไกลแค่ไหน
เอ้าตกไม่นะ
ก็ไม่ขึ้น
อยู่กัน
รู้ป่ะ
โอ้ยตกอีกแล้ว
อีกขี้ตูด
หนักกว่าพี่เยอะ
จัง stop ไปแล้วไง
พี่ไม่ stop สิทุเรศ
อ่าแล้วว่าเครื่องพี่ด้า stop แล้ว
เจ็บ stop ของพี่ก็พี่ stop ไม่ได้
ไม่รู้ขอโทษขอโทษ แต่พี่ด้าไม่ได้ห่วงเครื่อง
อะไรของเนี่ยเต็มเรื่องอะไรเต็มไปหมด
ของพี่ด้าอยู่แล้วนี่
เออไม่ต้องไม่ต้องมาเถียง
ได้
นี่
เจออะ
อาจึงจะเปิดแล้วนะ
ของเธอมันเยอะมากเลยเว้ย
เลย
อ้าวไม่นะ โอ้ยอ่ะ ใครจะไปเล่นผ่านนะ
โอ้มันแพงจังอะ
ซ้ำเลย
ไม่รู้อ่ะ มันเรื่องอะไร
เอ้ยผ่านแล้ว
ปลดปล่อยปลดปล่อย
เขาก็เลยไม่ เขาเลยไม่ค่อยกล้าซื้อมันแพงมันซื้อแค่
มาใหม่แล้ว
ยูเอ็นมี ไอตัดตัวตัดตัวตัดตัวหุ่นตัดตัวหุ่น
ไม่เอาเหมือนเดิมเหลือชิ้นละร้อยกว่า
หุ่นเหรอหุ่น
ตัดตัว
ไม่ได้ชิ้นเท่าไหร่
เฮ้ยเหมือนว่าตรงนั้นมีหุ่นด้วยใช่ปะ
ชิ้นละสามร้อย
ใช่ไอหุ่นโง่
หุ่นพ่อเหรออ๋อ
หุ่นพ่อ
เออไม่ได้สีนะมันเรื่องใจอะ
เฮ้ย
อะไรเหรอ
นี่มันอะไรเนี่ย
มาเป็นไม้อยู่แต่
แม่ส่องมาตลอดเลยเธอมาเร็ว
เฮ้ยมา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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆเธอใจเย็น
โอ้
อ้าอีกแล้ว
ย
อีกแล้ว
เฮ้ย
หลาย
กระโดดไปได้ไหมกระโดดได้ไหม
ขี้เกาเดทนะขี้เกาเดท เฮ้ย
ไม่ได้เหรอ
พี่ว่าได้นะ รอ พี่รอ
นี่ปกติไหม
เราเคยเห็นสี ร้านเดียวกันมี
เอา ยอมตายเถอะ
ไม่ไหวแล้วมันกระโดดไม่ได้
คนเรื่องของหวานไม่สวยเลย
ไม่ให้ไหม
งั้นไปก่อนเลยไปก่อนเลย
มา
โอ้ยไปก่อนนี้ได้
ได้แค่อันใบไม้อันเดียวเลย
ไม่ต้องไม่อยากไปก่อนอ่ะ
ได้เลย
ไม่ได้เพราะมันเล่นด้วยกัน
อ่าก็ได้ก็ได้
ต้องไปก่อนด้วยกันไม่ได้
ก็คือเรามารื้อร้านอื่นดิพออันนี้ทรงยาวไม่มีทรงสั้นมีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขาออกจากหน้านี้ได้เหรอ
ออกได้เขาเขาเขาค้างอะ คือแบบทรงยาวแม่งอันนี้ลายนี้สวยเว้ย
อืม
แม่งมีแต่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แม่งไม่มีครบแค่สามชิ้น
เอาดูด้านบนดูด้านบนว่ามันถึงหรือยังมันถึงหรือยังดูก่อนค่อยๆดู นี่ถึงแล้วปล่อยไปเลย
มา เฮ้ยไม่เห็นถึงเลย
มาเล่นให้เลยมา
ไม่ไม่ไม่เอา
เออเออเล่นคนเดียวไปเลย ช้าช้า
ไปเลย
ช้าอย่างกระเต่างอยเลย
ก็จังเป็นคนช้าที่โรงเรียนจังก็ช้าแบบนี้แหละทำงานอะไรจังถึงได้โดนครูด่าไง
ไม่ต้องอย่ามาเถียง พี่ก็จะทำให้ไงครูก็จะพี่ครูจะทำงานให้จังแต่จังก็ไม่เอาเองที่ครูทำให้
เออเธอดูก่อนเดี๋ยวเขาดูของเขาก็ได้มันจะได้มีพื้นที่
โอ้ย
อุ้ยหน้าหน้านั่งตรงนี้เหอะ จริงๆเขานั่งนิ่งตัวเองอะไม่นิ่งไปรูปแบบนู่นไป
ไม่เจอคุยกับน้องยังไงล่ะ
ฮะ
คุยกับน้องยังไงล่ะ
เออจริงด้วยไม่ไม่ไม่อะไรหรอ
นั่งไม่สบาย
เชจะค่อยๆไปนะดีจังดอย
โอ้ย
เฮ้ยได้เฉยไป มันโดนท่อทับอยู่ไอ้ตัวนี้
ผ่านแล้วเย
เออผ่านสัก้ที
โอ๊ยอะไรอ่ะ
เข้ามา
คืออะไร
เข้ามาสิ
เลเซอร์งั้นเหรอ โอ๊ย
ใช่มาเร็วๆฉันรอตั้งนาน
พี่ตาต้องเงียบๆก่อนเพราะว่ามันจะไม่ไม่สมจริงเพราะว่าพี่ตาอยู่ห้องเออเออพี่ตากลับมาแล้ว
คือจะขัดพื้นใหญ่ๆแล้วมันจะจะขอบขอบ
โอเค มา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 
มาเร็วๆ
เขาก็เจอ
โอ้ โอ๊ย
ตกใจเลยเหรอ อืม
ไปว้าว ผ่านสักทีไปเปิดประตู
เฮ้ยเธอดูนี่สิ
เฮ้ยนี่มันแสดงว่าไอตัวนี้แหละไม่ใช่หุ่นแต่ว่าตัวนี้มันโดนทับอยู่แต่ตัวที่แล้วหุ่นใช่ไหม
ใช่ไป ฉันลอยได้เธอดู
อันนี้อะไรอ่ะ
ฉันลอยได้ฉันลอยได้ดู
เฮ้ย
ฉันโกงเกม ผู้เล่นฉันเอาเอาของบล็อกเอาผลมาวาง
คิดไม่สมจริงเลยพวกนี้ อยากเป็นต่อจากวิดีโอบ้างอะ
ฉันลอย ฉันลอยได้ฉันลอยได้ เฮ้ย ฉันเอากล่องมาด้วยนะ ฉันเอากล่องไปด้วยนะ เฮ้ยเอากล่องไปแล้ว เอาเอากล่องมันไม่ได้ฉันจะทำงี้แหละ สวยดี You and me for himself hunting rose
มา โอ้ย
เธอดูมือฉันเธอดูมือฉัน
หนูจะเอาร้านเขามันแพงแต่ว่ามันสวย
มาโอเคโอเค
จะดูมือฉันหน่อยมือฉันเท่ไหม
เดี๋ยวดูแหละ อะไรอ่ะที่อะไร
เออเห็นไหมอยากดูอีกอยู่
ชิ้นนี้ร้อยเก้าสิบเซนไอเนี่ยร้อยหกสิบเซน เนี่ยร้อยเก้าสิบ
ไป
อุ้ยนี่มันหุ่นใช่ไหมเนี่ย มันเอาไว้หลอกแน่ๆเลยเผื่อใครแหกคุก
นี่ติดอย่างเดียว
เย้
ร้อยเก้าสิบร้อยหกสิบ
ไป เฮ้ยฉันกลายเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิต ว้า ฉันกลายเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตแล้วอ่ะมือฉันค้าง เ
เออทำไงดีโอ้ my god
ยี่ยสามลายลำลำลำใจลำตัวลำใจลำซอยลำเซมลำซาลำเซ ฉันทุเรศมากเลยดูมือฉันสิ
เออไม่ได้มันเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> มันรักอะ
มันติดอันนั้นตลอดกาลเลยเหรอ
เออ จะสู้กับบอลได้เนี่ย
ฮะ
จะไปสู้กับบอลได้ไหมในพูดอย่างเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อาจจะแพ้ก็ได้ที่ตั้งลองฆ่าตัวตายดิ
เออ กายลากดิ ฉันต้องเขียวเนี่ย เฮ้ยฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วในที่สุด เธออยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงนี้ฉันกำลังไปหา
โหไกลจัด
ต้องพยายามอยู่
เนี่ยเจอเขาเลือก มีคุ้มแหละ มันมีไซส์มัน มีแค่สามไซส์
โอเค
ปุ่มกดปุ่มด้วยกดปุ่มด้วย
ไหนปุ่มอยู่ไหน
ผมเดี๋ยวกดปุ่มก่อน
อ๋อปุ่มอยู่ข้างหน้า
อืมห้า ไม่เห็นมึงร้อยยี่สิบ
กด
เอาไซส์ใหญ่มาสองอันก็ได้
ไปไป ไป เฮ้ยนี่แทมโบลีนเต็มเลยอ่ะ
อืมถูกจังวะ
โอ้ มันสนุกมากเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันเจอรถ
แทมโบลีน
ถูกจังเลย
อีกจังพี่เจอรถ
ดี
ไป
พี่เจอรถ
นี่เจอรถเหรอเฮ้ยรถอะไรอ่ะเฮ้ย
ภาพนี้ให้ดิ
นี่มันที่ไหนน่ะ
เนี่ยฮะ
ลุยไหม ชิขับ
ไซส์ไหน
ขับรถเลยดีจัง
ไปยังไง
อืมมีห้า
ไปเร็วเรามีรถสองคันพอดี
ไปก่อนเลย เสียงโคตรดังเลย
มีในตัดด้วยมีในตัดด้วยมีในตัดมีในตัด
เจ็ด
มีในตัด
ไป โอ้โหมันมาก
นี่เหรอ
กดด้านล่างดิกดด้านล่าง
เตอเตอเตอ โอ
เนี่ยถ้าเธอจะเปลี่ยน
้
กดในตัดเลยไม่บอกแล้วกดในตัดได้
โอ้โอ้
ร้อยกับหกสิบเจ็ด
ดูรถเราสิมีอะไรอยู่ข้างบนก็ไม่รู้อ่ะ
โทษค่ะ
ไป ไป
ตรงสุดท้ายต้องกด
โอ้แสงเลเซอร์นี่นะไป
ต้องกดในตัดนะไปให้มันสูงๆอ่ะ
ไป
ยอม
ไป
ระเบิด
ว้าวไม่ได้โอ้ได้ได้ได้ ไอ้ตาดโอ้ my god มันสนุกมาก ฉันไม่เคยขับอะไรแบบนี้เลยมาครั้งแรก
The jail
ครั้งแรกในชีวิตที่ฉันขับว้าวโอ้ my god อ๋อรถฉันหายไปแล้ว
มานี่ แล้วเราพังหรือเปล่าเราชนอะ
อืม
What the jail
น่าจะใช่นะ อุ้ยเสียงใครหลับอ่ะ ได้ยินไหมเสียงใครหลับ
ข้างๆเลย
ไหน ใครอ่ะ
คอยเดินนะ
พี่ก้า เห็นฉัน ทำไมไม่เหมือนในคลิปอ่ะ
ถูก
รู้ไปก่อนเลย
โอเค ความจำในคลิปนะจ๊ะ
เขาไม่ว่าในกล่องข้อความอ่ะไม่เป็น
มา
เขา
เอ้าไม่เหมือนในคลิป
เอาใหม่เอาใหม่เราอาจจะต้องกระโดดใส่หน้า
ต้องต้องต่อยสองตัวหรือเปล่า
ใช้ได้
ทำไมต้อง
เราจะต้องต่อยเราอาจจะต้อง
ตัวใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช้ได้อยู่
กระโดดก่อน
เออ เอาไปเถอะ
เหมือนในคลิปเลย
มีสามชิ้นต้องรีบซื้
ไม่เหมือนน่ะทำไมไม่เหมือนวะ
เฮ้ยหก หกเก้าหกเก้า
โอเคโอเคมาทุกคนเราจะลองทำให้เหมือนในคลิปดูนะจ๊ะ
สีก็มี
ไม่ทำแล้วขี้เกียจ เอาเราไปช่วยคนกันดีกว่าไปไปช่วยคนไปช่วยคน มันต้องปล่อยออกมาให้หมดใช่ไหมเนี่ย
ไม่เหมือนในคลิปหัว
โอ๊ยมาแล้ว
ฆ่ามันเลย
อ๋อ เฮ้ยรู้สึกผิดมากเลยอ่ะ เพราะว่าเราต้อง
เราต้องเลย
เราต้องล่อให้มันมาช้ามากขึ้นด้วยการเปิดตรงนี้
ไป เฮ้ยไปเร็ว ไป ไปเป็นไปเป็นเหยื่อล่อให้ฉันซะ
นี่หนังเท่าไหร่วะเนี่ย
อ้าวสวยแล้ว ไม่มีที่เปิด
อันนี้ใช่ไหมนะอันอันเล็ก
เนี่ย
มันถูกจัดใช่ไหมไม่มีขายเห
เออ
จริงดิ
รอเธอ
ทำไงดี
ทุกอันหกสิบเก้าหมดเลย
เอาจริง
ของจะไม่มี
พี่ก็ไม่มี
ไม่ว่าจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่
อยู่ข้างหลังมันอะ
หรอ
เพิ่งเห็น
คืน
หรอ เธอละ
ไปดูแล้วนะตรงนั้น
เอาเราจะรู้ได้ไงว่าใส่ไซส์อะไร
เอามานี่
พี่ตาจังขอลงคลิปก่อนนะ
ก็เอาเทป
ไซส์ห้าสิบ
แป๊บนึงพื้นที่เต็มลง
วัดไง
ถึงเจ็ดสิบเนี่ยเหรอ
คลิปแป๊บเดียว
อืม
จะจะหลุดนะ
ฮะ
โอเคฉันจะไปแล้วนะ
ไม่หลุดไม่หลุดจังทำแบบนี้ ไปก่อนเลยก็ได้
โอเคไป
ใครเอาหกตัวเขียวมาได้ไง
เฮ้ยทางออก
ฮะ
แปด
ทางออก
มีทางออกด้วยเหรอ
อ่ะคิดด้วยสอง
ชื่อชื่อคลิปว่าอะไรดี
You and me
ยาว
ทีมไหนทีมเนี้ยเหรอ
อืม
ยาวแปดสิบ
หนีตำรวจในคุก อี พี หนึ่ง
หนีตำ หนีตำรวจ หนีครอบครัวตำรวจไหม
ห้าสิบ
อืม
หนีครอบครัวตำรวจ
ห้าสิบแล้วกันนะ
กับ กับพี่ชาย
ก็ได้เนี่ย เนี่ยถึงเจ็ดสิบน่ะ
เอาหน่อยคลิปพี่มันปาไปยี่สิบสามนาทียี่สิบสี่นาทีแล้วนะ
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบน่ะ ไม่ได้ตึงๆนะ
จริงเหรอมันจังสิบเอ็ดกว่านาที
มันก็ยืดเองอะ
ไม่ได้จัง ไม่อัดเต็ม
อะ
ซื้ออีกกี่ใบสามใบ
ไม่จังแต่หยุดพอดหยุดพอดหยุดไงเพิ่งเลยสิบเอ็ด
มันจะได้มันจะได้เข้าเซ็ตนะ
อ๋
นาที
ให้พี่
อ
กว้างอย่างนี้
เพราะว่าพื้นที่จังใกล้เต็มไงจังรู้จังเลยหยุดเยอะ
อุ้ยดูเธอนั่งดิเห็นไหมเนี่ย
ไม่ให้มันพอดไม่ได้อะพี่มันหยุดไม่ได้อะ
ๆอ๋อเหรอ
เธอนั่ง
ไม่คว่ำ
หยุดไง
ตรงไหน
ทั้งหมดเลย
พี่อาจจะหยุด
ก็พังไปหมดเลยว่ะ
เนี่ยตกความ
เนี่ยดีจังลงคลิปมีคนดูเก้าร้อยกว่าคนสิบสาม
ตัวหนักเกิน
โอ้ยดังแล้วนี่หว่า
เฮ้ยเพิ่งเห็นเนี่ย
ดูดิ
เธอมานั่งได้สองวันพังเลยอ่ะ
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ดูสิเขานั่ง
เออเร็วๆทำคลิปก่อนคลิปพี่จะจุดแล้วเนี่ยจบแล้วเนี่ย
โอเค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 ขอโทษ
ไปเรื่อยภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษนั้นภาษาไทยภาษาไทย
ภาษาไทยแล้วก็อันต่อไปก็คือ
อ่ะกลับไปนั่งที่เดิมเหรอ
มาเร็ว มาเร็วดีจังพามาอยู่ค้างพี่ไปแล้วนะ
ไปก่อนเลย
ทุเรศ
ก็พี่ตาบอกว่า
ตาย เฮ้ยไอ้บอสเขียวมาอีกแล้วตายซะ ยิงเข้าปากต้องยิงเข้าปากแน่เลยฉันว่ายิงเข้าหัวยิงเข้าหัว
มันคว่ำแค่นี้เลยไม่ได้
โอเคเดี๋ยวจังไปอัดต่อนะใกล้จบแล้วปะอีกสิบนาทีจบปะ
อีกจบอีกหนึ่งนาทีก็จบแล้ว
ความกว้าง
อ้าวเหรอ
ก็โต
ล็อกหลบยิงหัวยิงรัวยิงรัวยิงรัว
บอกว่าไหนก็บอกหัวสวย
ยิงรัว
เออ ต้องดูตรงไหน
คืออะไร
ตายซะ
รายละเอียด
ตูมระเบิดมันก็ขัน เชเหลือดีรอดีจังก่อนดีจังช้ามากเลยดีจังชักช้าเหมือนเต่าทุกคน <laughs> โอเคเราก็ทิ้งดีจังไว้ในเรือนจำนั่นแหละเพราะเขาชักช้านะเราจะไปกันเองดีกว่าไปเย้ทิ้งดีจังไว้เลย ไปเลยเว้ยโอ้ทิ้งดีจังแล้วนะจ๊ะ
ไม่นะฉันต้าย
โอ ไม่ทิ้งไม่ได้ฮ่าฮ่าสมไม่เอามาช้าดีนักฮ่าฮ่า